ข่อยชิมแล้ว ไปบ่กิน ข่อยกินเบิด
<laughs> แล้วแต่สนามไป
ให้ข่อยไปแล้วเนี่ย
โอ้ย เจ้าขี่รถไปมันก็บ่โดนนานดอกเนาะ
แล้ว
เบาลิเอ้ย
อยากจะบอกเธอ นี่ทานไม่อยากนี่
โอ้ย อันนี้เนาะ เอาใจยากแท้
บ่จ่อยนี่เนาะ
บ่อันโอลิ
พ่อแพทย์นี่เอาใจยากบ่หรือเอาใจง่ายนี่
บ่ เอาใจง่าย
โอ้
บ่ค่อยง่ายๆ ได้ บ่จ่อยแนวใดก็ได้
พ่อแพทย์เอาใจง่าย
มีก็ได้ บ่มีแล้วก็ยากหั้นนะ ยัง ข้อยก็กินได้ เอามานั่งคุยนั่งลมกันเป็นได้ป้า
ฮะ สิเป็นหยังเนาะ
มา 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 หาลัก
ครับ แล้วในมื้ออื่นก็มื้อนี่แหละ
คั่วนะ
แม่น
ประมาณนี้บ่
โอ้ย
อาทิตย์หนึ่งได้จะเว้านี่
ยังสองนางหนึ่งเนาะ
ได้ดีใจแท้บ่ ทีมงานมาหามานี่
ปลา คำว่ามีแฮงหรือว่า
จะดีใจ พอนบ่
จนว่าบ่อยากเว้าพุ่นนะ
ใช้ได้ยินคือร้องเพลงกินนี่ ร้องให้ฟังแหน่
เอา ฮักไผก็ฮักจริง บ่ได้หวังสิถิ่มสิปะ แต่บางเวลาคนก็สาว่าน้องตอแหล หาว่ามั่วผู้ชาย ทั้งที่ใจนั้นน้องอ่อนแอ ถูกใครต่อใครรังแค อย่าแย่นั้นเป็นคนอื่น ตอนนี้แหละ โอ้ย อยากร้องยาว
โอ้ ม่วนม่วนม่วน ตบมือให้แล้วแน่พี่บัด
ม่วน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  ป๋า
เก่งอีหลี
เก่ง
อยู่ผู้เดียวกัน
มีความสุขหลายป๋าอ๊อด
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีตลอด
ใครอยากร้องยังหลายเพลงอยู่
ยังหลายเพลงอีก
นั้น เอาให้บ่จ้อยมาอยู่นำเนาะ อยู่บ่ แล้วเจ้าสิให้
โอ้ย อยู่บ่ อยากได้แล้วเนาะ
เอ้ย
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน
บ่ว่าไผได้ป้าอ๊อดเอ้ย
ใส่ว่าสิฮักกันตลอด
คนเป็นตาแพง คนแบบ
แม่น
คนแบบบ่ให้ไผได้บ่
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน บ่แม่น บ่จ้อยเคยเว้าบ่ว่าสิบ่ถิ่มกัน
ความจริงอันพวกเจ้าแต่ละคนนั่นอยู่ในสเปคหมด
ว้า
หมายถึงแบบว่าอยู่ในสเปคป้าอ๊อดหมด
อ๋อ
สเปคแบบใด แบบ
แบบน่าฮักหมด
เอา ขอบคุณ ขอบคุณเนาะ
ขอบใจป้าอ๊อดหลายๆ
บ่แม่นใด
อ่านนี่ว่าบ่แม่น
ใจได้ พวกเจ้าเข้ามานี่ คือบ่าวบอสนี่ แฮงถึกใจ
ว้าว
แล้ว หลายๆ ซะนะ
ข้อยมักละยิ้มมา
โอ้
มักแข้วใหญ่ข้อยนี่บ่
มักรอยยิ้มของป้าอ๊อด อันของบ่าวบอส
ใหญ่ข้อย ข้อยติดคอ ข้อยสิเอาไป
เพราะหยังป้าอ๊อดน่ะเป็นคนแบบว่าเดียวดายมาแล้ว สุดยอดของชีวิตเลย มาเจออันแบบว่าแบบนี้ก็แบบว่าอาจจะพึงพอใจเนาะแต่มันก็เป็นไปบ่ได้ก็แล้วแต่ชีวิต
อืม
หมายถึงว่าก็อย่ามันเฮาก็แบบว่า เออ โอเคเนาะในชีวิต เฮาเกิดมาครั้งหนึ่งเฮาก็ยืนได้ครั้งหนึ่ง บ่ต้องไปแคร์บ่ต้องซีเรียสหมายถึงต้องว่าอยู่ไปแบบ
อืม
บ่เข้ามาช่วงหลังๆนี่ป้าอ๊อดอารมณ์ดีนะ
เราได้
แม่น
อย่างครบเลยเด้
แม่นอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย มัก
บ่แม่นช่วงนั้น
เว้าหยอกเว้าหยังเห็นฮ้องขอกฮ้องเพลง
บ่อยากเว้ากับพวกเจ้าตะกี้
โอ
ชังพวกข่อย้เห็นหยังอะนะ
บ่แม่นสั่งก็บ่อยากเว้า
คือว่าบ่อยากเว้าซะเนาะ
บ่ ได้สั่งหมายถึงแบบว่าบ่อยากให้รู้ ในแบบว่าในชีวิตของข้อย ความจริงข้อยก็เป็นคนแบบว่ามักตอแหลผู้ชายอยู่แล้ว
อายาโอ
ในไส้ซะว่าเมื่อกี้นี่ว่าสิอัน
บ่มักคนตอแหลนะ
บ่มักคนตอแหลฮ้องเพลงกี้นี่
อ้าว
<laughs>
น้องบ่ได้ตอแหลว่ะ
ฮักไปก็ฮักจริงเนาะ
ฮักไผก็ฮักจริง
ป้าอ๊อดลงกระเมาแล้วก็แจ้งนี่
เอ
อ้าว้ฮักไผก็ฮักจริงบ่ได้หวังสิทิ่มสิปา
ยป้าอ๊อด
แต่บางเวลาคนก็ว่าน้องนี่ตอแหล
ฮ่า
หาว่ามั่วผู้ชาย ทั้งที่ใจน้องนั้นอ่อนแอ ถูกใครต่อใครรังแก เหยียบให้เป็น
เป็นหยัง
นี่ต้องเอาบ่จ้อยอยู่น้ำเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเข้าใจอยู่บ่ในเพลงคำนี้ ทั้งๆที่ว่าข้อยนี่
บ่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 เว้าบ่เข้าใจ
มักคนมาทุกคน
เจ้าต้องเอาบ่จ้อยอยู่น้ำบัดนี้
แต่คนแต่ละคน
ไหว
นี่
เหยียบหัวใจข้อยทุกๆคน
บ่อด
โอ
อ๋อ
บ่อด
้
บ่อด
ทั้งๆที่ข้อยหักกินมันหลายคนแหละ
จักคนแล้วจักคนแล้วเอา เออ
บ่อยากเว้าสู่ฟังข้อยยังว่าเจ้ายังบ่ฮู้เบื้องหลังข้อยบัดนี้ข้อยสิเปิดแปลนไปเลย
เออ เออเปิดแปลนไปเลย
แม่นข้อยสิบอกพวกเจ้าข้อยมักผู้ชายมานี่หลายคน ถูกย่ำแย่หมดทุกคน
แต่เขาบ่เคยมักเจ้าเลยบ่
หวังแต่ เขาก็มักข้อยเขาก็มักเขา
อ๋อ
แต่เขาหวังแต่แบบว่าอยากได้วัตถุสิ่งของของข้อย
อื
ได้เงินเจ้าบ่
ม
อืม
สุดท้ายข้อยก็ยืนตัวเอง ข้อยสิไปแค่หยังคนที่บ่มักข้อย ข้อยก็ออกเลย ข้อยเป็นควายข้อยเซาข้อยบอกเจ้าเลยมื้อน่ะข้อยเซากินหญ้าเลย
ออนเช้ากินหญ้าแล้ว
แม่นข้อยสิกินข้าวบัดนี้
โดย เอ้าสู้แล้วป้า
ยังมีหลายอย่างในที่ข้อยยังบ่เว้าหลายๆ
ยังมีหลายอยู่บ่ป้า
คันยังมานี่มันเว้า
เบิดมือ
ยังข้อยสิเว้าหลายๆอย่าง
เบิดมือก็บ่เบิดบ่
ความเก็บกดในใจของคนยังมีหลายอย่าง
เอาลองเว้าลองอะ
ในชีวิตของข้อยนี่มันบ่มีแนวดีในชีวิตของคน เพราะข้อยสิทำดีเท่าใดคนก็บ่เห็นดีกับข้อย
อือๆ
เพราะฉะนั้น มีแต่พึ่งใบบุญพวกเจ้าอะไรเดะนี่
เป็นใบบุญ
แม่น เทวดาเบิ่งหรือว่าใบบุญอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง คันบ่มีพวกเจ้ามานี่ข้อยก็ถูกเหยียบย่ำไปตลอด
มันอันนั้นได้ป้าบ่แม่นว่าใบบุญได้ข่อยเป็นบุญที่เจ้าบุญเจ้าเองนั่นล่ะ ที่ได้ว่า ที่สร้างมาที่ว่าได้ ผู้ยักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ช่วยได้หยังก็เพราะบุญของเจ้าเด้อป้าเด้อ
บัดนี้เจ้า อันนี้เนาะข้อยอยากไว้น้ำเจ้าหลายเทื่อแหละพ่อแพทย์
โดย
อืม
แบบว่าข้อยมีหมู่ผู้หนึ่งอยู่ ฝรั่ง
อยู่ฝรั่งเศส
แม่น
ป๊าดโตอยู่ไกลแท้
อ๋อ
แบบ
บาดนี้
อยากให้พิมพ์ว่าอำนาจแสนสุขกันแบบพิมพ์เป็นตัวพลังพะโลด
อำนาจแสนสุข
แม่น
พิมพ์เป็นตัวพลัง
แม่น
เนี่ยไหนพอแพทย์สิพิมพ์เป็นละบาดนี้ แล้วเป็นจะได้บาดนี้
บ่แบบว่าเดี๋ยวนี้หมู่ทุกข์หมู่ยากแล้วมาซอยแหน่ซิ เราก็อยากเห็นข่อยคือกันแต่ข่อยเราก็บ่รู้จัก ว่าข่อยสิเป็นหรือตาย
อย่าคุยกันได้จักปีแล้ว
เจ้าบ่ได้คุยกันแล้วบ่
บ่ ข่อยก็ไปพุ่นบ้านเราก็สิรู้จัก หมู่ข่อยอยู่ฝรั่งเศส
หมู่ปออดอยู่ฝรั่ง
เป็นด็อกเตอร์
ล็อกเตอร์
บ่ธรรมดาเด้อป้าอ่อนนี่เนาะ
แม่น อำนาจแสงสุข
ชื่อเฟซเพิ่นน่ะบ่
แม่นแต่สิเป็นอะไรหรือว่าเปลี่ยนชื่อบ่ก็บ่จักบ่ฮู้
บ่ได้ติดต่อกันจักปีแล้วปะ
ก็ โอ้ย20-30 ปีแล้ว
20-30 ปีรู้จักกันแต่สมัยเป็นทหาร
แม่นเป็น บ่คันจะพิมพ์เข้าไปนี่ก็สิเป็นกระเทยคือกันนี่ หากกระเทยเรากระเทยงามได้
พรป้าอ่อนบ่ พร ขวดละ10มาปะ
บ่แม่นป้าขี้โม้เด้อ ป้าไปอยู่ในสังกัดคนแบบยากจนซื่อๆ แต่ความจริงป้ามีหมู่หลาย แต่ก็อย่ามัน
อ่าฮะ
บัดนี้ให้พวกเจ้าพิมพ์เข้าไปในแบบว่าบางทีมันสิเด้งขึ้น แล้วเราเซ็นข่อยบัด
โดย
อำนาจแสงสุขพิมพ์เป็นภาษาพลังโลดนี่
ไม่น้ำกินบ่
มีแห
แล้ว
นี่กระตุกหั่นนะ
ล้ว
น้ำมันได้บ่แม่นน้ำมันได้น้ำแบบน้ำดื่มได้นะ
ตอนนั้นมาบักนี่
อ้าวก็เจอแล้วนี่คือเป็นบีบแล้วคำบ่ทันบีบก็ มา
เออโดยเนาะ อำนาจ แสงสุข
แม่น อำสิออกตัวออันตัวอาหรือตัวอันเอ็ม
ป้าออด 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 ยายเนี่ยก็เอ็มร้อยนะบ่จ้อยแล้วอยากแล้วนี่
โอ้ยเนาะ
เอ้า น้ำใจเจ้าให้เนาะ
วาสนาเกิดมาเหมือนอายกระจอกเสร็จน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอก
ขอบคุณขอบคุณป้าออด
ขอบใจป้าออดขอบใจ
เหมือนคน บ่อยากลอกนะพ่อเลย
มายังขวดนั่นคือบ่คือหมู่แท้นะ
ไม่ยั้งจะขวดนั้นนะ
เอาอันตัวนี้อัน
คำว่าโอ้
อ้ายเจ็บพอแล้ว ขอให้เลิกแล้วต่อกัน
มายังอันนั้นน่ะข้อยคือบ่เคยกิน
เบิ่งโสม
ดีโฟ
รีโฟ
เออให้พ่อแพทย์เราบอกกินเอ็มร้อยนี่
ดีโฟดีโฟไอ
เจ้าจะบ่กินน้ำร้อยเจ้ากินรีโฟบ่
เอ้ยตา พ่อแพทย์
ฮะ
ยังไงเด้อยังติดหนี้เขาได้
หืม
ซีน
ที่นี่ตัวไหน
เอาซีนนี่ดิ
โอ้เรื่องซีนนั้นนะ
ลาเทืองพ่อแพ้
ย่านบ่ได้นั่นป้าเอ้ย เพราะว่า ย่านสิเพราะว่าบางทีทีมงานย่านบ่ได้เข้ามา
เอามาให้เรากินดูเราบ่กินอิ่มแล้วนี่
อันนี้ให้เรากิน
เอาบ่เป็นหยังข่อยกินนี่ก็ได้เอาข่อยสิอธิบายเรื่องซีน เพราะว่าทีมงานก็บ่ได้มาคู่กันหั้นนะบางทีก็สิ
น้ำ
อันนั้นสิเลี้ยงทีมงานแล้วก็จังอันนั้นเนาะป้าเนาะมีโอกาสแล้วจัง
เอาว่าจะกินนะมะ
น้ำบ่หมดวะ
อุ้ยว่าหยอกเจ้าเสืออย่าซีเรียส
เลย
ของอยากให้เจ้าให้คอยเดี๋ยวนี้เขาเจ้าให้
ข่อยให้คนบ่เป็น
โอ้ย
<laughs> ข่อยให้คนบ่เป็นสิให้ได้ใด
ค่อยแล้วได้กินขวดน้อย
อ้ายเจ็บพอแล้วขอให้เลิกแล้วต่อกัน
ป้าออดอารมณ์ดี แห้งมื้อนี้นะเอาดิเอ้ย
บ่ แบบ
เพิ่นอยากกินร้อยนี่บ่มีคนจับกล้องเลยมา
มันค่อยขายให้บ่จ้อยอย่าเฮ็ดมัน ค่อยจะขายให้
เบาลี่แล้วบ่เห็นหน้าจักเถื่อ
เห็น
คิดฮอดจะได้แห้งบ่เห็น
เอา
อันก็มาเห็นมื้อนี้
หาก14 นาทีบ่ได้ใช่เลยเฮิง
แม่นข่อย20 นาทีล่ะ
ของบ่จ้อยนี่76เด้อ
เอาโอเคพี่น้อง
ขอบใจป้าออดหลายๆ
คลิปนี้ก็สิจบคลิปก่อน
ที่เลี้ยงเอ็มร้อย
ย่านกระเพาะ
20 นาที
ย่านกระเพาะชอดติ
ขอบมุกขอบใจป้าออดเด้อเลี้ยงเอ็มเด้งเอ็
โอ้ยสำนี่ก็ธรรมดาเนาะ
เอา
มร้อย
เอามาพอแล้วแพ้เรียบร้อยนะ
แซ่บกินปลากินเอ็มร้อยป้าออดนี่
คนละ 5,000เขาอยากได้เลขเด็ดข่อยสิให้
จะได้ก็สบายดีและสวัสดี
เลขเงินป้าออดใบแสนถ้าเจ้าเห็นแล้วบ่
เลขบ่ได้
เดี๋ยวบ่บอกแล้วกันบ่ได้คนละ5,000
เอาให้ป้าออด
แล้วให้เลขข่อยได้นั่นน่ะ
แบบไหน
บ่บอกแล้วบ่จอยนี่ ย่านบ่จอยถึกนำ
ยังบ่ได้ถึงน้ำ
เนาะพอด
ถือน้ำกันแล้วนะ มันยังได้มาฮบอยู่นี่นี่
มาน้ำพอนะ
โอ้ยหยอกซื่อเด้อพอแพทย์เด้อ
เอ้อ
อย่าหยอกเล่านะพอแพทย์นะเว้าจริง
หยอกข่อยแนวไหน
เอา
โลด
กันเนาะ
เรื่องสินไขหั่นเนาะ
โอ้ย
ได้ชีเรื่องไข่
เป็นหยังป้า
ข้อยอยากจะที่นี่ก็ยันแหละเจ้าจึงมาตลอด
แม่นบ่
น่า
เสร็จแล้วเจ้าสิบ่มา
เจ้า
จะใช้พี่บ่ผ่ามันมาได้สิไปใช้โบบ่
บ่มีฟรีบ่วัด
นี่ละป้าออดแล้วก็สบายดีมีแห้งอยู่สิพออยู่บ่ตานางน่ะ
แม่น
พอนะ
พอนะค่อยว่าค่อยไล่มาพอแหละ
บัดนี้ค่อยไปอ้อมทั้งนั้นก็10 เมตรบัดนี้อ้อมมานี่ก็พอดีความกันก็จบ
ไปอ้อมทางไหนไปอ้อม
อืม
บัดนี้สิไหลทางหลังพอได้บัดนี้
อืม
เอาไหลทางหลังบัดนี้ค่อยสิไหลทางหลังมาบัดนี้
อีหยังกินน้ำกัน
ก็อีกสองเรือสองหนางนี่
กิน เกิดพอดีเนาะ
แม่นเท่านี้จึงเรือหลายอยู่ดิ
บ่ได้ให้ป้าอ้อนเฮ็ดตะเกียงบ่ เราบ่มีไฟฟ้า
บหลีปอดบหลีตะเกียงพระออดมีโซลาร์เซลล์แล้ว
มีโซลาร์เซลล์แล้ว
หัวป้าอ้อนเห็นเบาลีมาดีใจบ่
ดีใจนะป้าออดดีใจดีใจ
ฮะพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบคลิปซ้ำนี้แหละเนาะ
อ้าวบ่ดีใจเนาะ
ข่อยก็ดีใจน้ำเจ้าป้าออดเลย
มา
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้สวัสดีและ
ข่อยแห้งได้อันนั้น ข่อยสิเล่าเจ้า ข่อยได้โมง แถบทองแถบี
สบายด สบายดี
แล้วก็บ่ได้เนาะ
เจ้าผัดได้ฮือ